สวัสดีครับ ร้าน เอ เซอร์วิส นะครับ วันนี้ผมมีรถสภาพนางฟ้ามาฝากกันครับผม คันนี้เป็น TOYOTA VIOS ปี สองพันแปด เกียร์ออโต้ครับผม เป็นรถมือเดียวป้ายแดงผู้หญิงใช้เดิมๆทั้งคันครับผม คันนี้บอกเลยว่าสภาพกิฟมากครับ รถเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม เลขไมล์น้อยครับผม รถใช้งานได้ดีเลยครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมใดๆทั้งสิ้นครับผม สีสวยงามรอบคันนะครับผม สีตีไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ มีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ภาษี หกเจ็ด ใส่ล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย เป็น ที อี สามเจ็ด ครับผม พร้อมยางดันลอปครับผม รถสวยๆ กิ๊บๆเลยครับ ช่วงล่างดีครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ รถประวัติดีนะครับ รถเจ้าของเก่าเป็นข้าราชการครับผม บอดี้สวยงามครับผม เดิมๆแห้งๆเลยครับ รถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยดัดแปลงอื่นๆใดๆทั้งสิ้นครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อมใดๆทั้งสิ้นอีกแล้วครับผม รถสวยๆเลยครับ คันนี้ ใครหารถสภาพดีๆ เน้นเดิมๆ ลองมาดูคันนี้ได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม หายากครับ สภาพแบบนี้ กิ๊บๆแบบนี้ มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม ห้องเครื่องสวยๆ เลี่ยมๆ ไม่มีเยิ้มครับผม แห้งๆกันเลยครับ รถเครื่องเดิมๆครับ ไม่เคยดัดแปลง ไม่เคยตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนมาโดยตลอดครับผม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม รถเครื่องดีครับผม เพจ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม รถบอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนักมาครับผม รถเซอร์วิสเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไม่เคยเข้าอู่นอกครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ใส่มาให้แล้วเรียบร้อย ยางดันลอป มาดูภายในกันบ้างครับผม ภายในก็ถือว่ากริบเลยครับคันนี้ แผงประตูสวยครับ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับผม พวงมาลัยอย่างสวยๆเลยครับ ยังไม่มีลอกครับผม เบาะโดยรวมก็ถือว่ายังสวยยังโอเคอยู่นะครับผม เบาะไม่ขาดนะครับ รถเอาไปใช้งานได้เลยครับผม แอร์เย็นฉ่ำ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม อยู่ที่ไหนมาลองดูรถตัวจริงกันก่อนได้นะครับ ร้านเรานะครับ ไม่ต้องมัดจำทุกกรณีครับผม สนใจรถลองมาดูตัวจริงก่อนได้ครับ ลองมาดูแล้วไม่ตรงตามอย่างที่เรารีวิว ไม่ต้องเอาไปครับผม เราไม่โกรธไม่ว่าไม่เคืองกันใดๆทั้งสิ้นครับผม มาลองมาดูขับดูก่อนได้ครับผม รถสวยๆกิ๊บๆเลยครับ ใครหาอยู่ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม รถขับดีมากๆครับ เสียงเครื่องเงียบมากครับคันนี้ บอดี้สวยๆครับ ยางอะไหล่สวยๆกิ๊บๆเลย รถโดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากๆครับคันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคนหารถเดิมๆไปเน้นใช้งาน เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงเป็นข้าราชการนะครับ ใช้แค่รับส่งลูก วิ่งในซอย ไม่เคยวิ่งทางไกลครับผม รถคันนี้ ไม่เคยใช้งานหนักครับ รถมีประวัติดีชัดเจนครับผมคันนี้ ผมซื้อจากรถบ้าน มือเดียวป้ายแดงเลยครับคันนี้ ไม่ผิดหวังครับ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับ รถร้านเราถ้าซื้อไปแล้วโอนไม่ได้ เรารับซื้อคืนทันทีครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาทะเลาะกันใดๆทั้งสิ้นครับผม ถ้าโอนไม่ได้ซื้อคืนทันทีครับผม มาลองขับกันดูได้เลยครับผม